ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้น ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภชะตาจะพลิกกลับมามีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชค นะครับ จากการเงินที่มันตึงๆอยู่ก็จะคลายไปในทางที่ดียิ่งขึ้น ดาวพุธได้ขยับย้ายราศีนะครับ ได้ขยับย้ายราศี นั่นหมายความว่าดาวพุธนั้นไปเล็งลัคนาราศีพฤษภแล้วก็ดาวพุธไปอยู่กับดาวอาทิตย์ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องยวดยานพาหนะบ้านช่องต่างๆ ดาวคู่นี้เมื่อมาผสานกันแล้วเป็นดาวที่ส่งผลดีในเรื่องของสติปัญญาความคิดคู่วิชาการ ฉะนั้นแน่นอนที่สุดครับซินแสหมิงมองเห็นตามรอบวงโคจรของดาวตรงนี้ ชาวลัคนาพฤษภ จะประสบความสำเร็จในด้านการติดต่อในเรื่องของงานเป็นอย่างดี เป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จของชาวลัคนาราศีพฤษภ โผล่มาวันจันทร์ก็มีโอกาสจะได้รับทรัพย์รับโชคครับ วันจันทร์ที่ 23 วันอังคารที่ 24 เป็นวันที่ไม่ค่อยดีนักให้ระวังปากเสียงความขัดแย้ง หรืออาจจะเป็นวันที่อารมณ์หงุดหงิดแทบจะทั้งวัน มีเรื่องให้เราหงุดหงิดแทบจะทั้งวันในช่วงวันที่ 24 วันอังคารที่ 24 พุธที่ 25 พฤหัสที่ 26 นะครับ เป็น 2 วันที่ดีมากเกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน เป็น 2 วันแห่งความสำเร็จนะครับ แล้วพอเข้าวันศุกร์ที่ 28 วันศุกร์ที่ 27 เสาร์ที่ 28 เป็น 2 วันที่จะแฮปปี้ในเรื่องความรักเรื่องส่วนตัว สัปดาห์หน้านี้นะครับเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวของชาวลัคนาราศีเมษนั้นกลับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น กลับจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นคู่ครองจะเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือกันได้อย่างดี หรือมีโอกาสที่จะได้รับโชคอะไรบางอย่างจากคู่ครองก็เป็นไปได้เหตุผลเพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนความรักนั้นยังคงโคจรอยู่ในภพลาภะ ซึ่งก็แน่นอนที่สุดครับดาวอังคารไปโยกกับดาวพฤหัสอยู่คู่ครองอาจจะให้โชคดีอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้เช่นกัน ในสัปดาห์หน้านี้นั้นผมคงจะบอกถึงความพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภไว้ตรงนี้ว่า เป็นสัปดาห์หนึ่งทีเดียวนะครับที่ดาวหลายๆดวงโคจรไปในทิศทางที่ดี ฉะนั้นถ้าชาวพฤษภมีความตั้งใจอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับแล้วจดจดจ้องจ้องไม่ได้ทำอาจจะรอเวลาอยู่หรือว่าดูในดวงที่ซินแสหมิงพยากรณ์แล้วจังหวะยังไม่ดีก็ได้ <laughs> แต่อาทิตย์หน้านี้มึงดีแล้ว นะอาทิตย์หน้านี้จะทำอะไรก็ดูแนวโน้มแล้วจะมีความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าใครที่มีคนรักอยู่แล้ว สัปดาห์หน้านี้ความรักจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ใครที่ทะเลาะกับแฟนมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกับต่างฝ่ายต่างหยิ่งต่างฝ่ายต่างยโสต่างฝ่ายอย่างกลัวเสียฟอร์มในการที่จะมาง้องอน เป็นไปได้ว่าสัปดาห์หน้านี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาง้องอนกันนะครับอาจจะเป็นชาวลัคนาพฤษภเองหรือว่าแฟนของชาวลัคนาพฤษภก็ได้ แต่เป็นสัปดาห์แห่งการคืนดีคนรักใครที่ทะเลาะกันมาสัปดาห์ก่อนหน้านี้หรือว่า2สัปดาห์ก่อนหน้านี้น่าจะมีการคุยเคลียร์ใจกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสีเสื้อนะครับที่นำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์หน้านี้มีอยู่2โทนสีด้วยกัน1โซนโทนสีที่ออกโทนสีเทาๆไปเลยนะครับสีเทาๆที่เขาเรียกสีเทาหรือว่าสีกะปิอ่ะ รู้จักสีกะปิเปล่ากินแม่งอย่างเดียวอ่ะแต่ไม่รู้จักสีกะปิเป็นยังไงเหรอ <laughs> สีกะปิอ่ะสีมันจะออกสีโทนคึมเทาๆเล็กน้อยนะครับสีโทนนี้เหมาะมากกับชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์หน้า แล้วก็อีกโทนหนึ่งนะครับเป็นสีที่ออกไปทางสว่างไปเลยเช่นอาจจะออกไปทางสีส้มๆหรือสีโอโรสเป็นสีที่จะนำโชคมาให้อย่างมากใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วอยากจะนัดเดทกับเพศตรงข้ามสองสีที่ซินแสหมิงได้บอกไปแล้วจัดไปครับเฮงมากๆขอให้โชคดีสวัสดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล